สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกษตรบ้านนานะคะมื้อนี้มาทำบุญนะจ๊ะ มาทำบุญอีกแล้ว มาให้อาหารปลากันเลย อาหารปลา1ถุงนะคะ พร้อมกับลูกชาย ฮัลโหล
ไม่
ฮัลโหลก่อน ฮัลโหล สวัสดีครับ
รู้ เสียว
สวัสดีครับ ไป นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ก่อนอื่นเราจะไปให้อาหารปลากันก่อน ไปหาที่ร่มๆนะคะ หาที่ร่มๆบนบรรยากาศเด้อ บรรยากาศ นะคะ บรรยากาศ สวยงาม
ปลา
มีฝั่งนี้ก็มีมาดู ฝั่งนี้ก็มีครับ ปกติเขาจะมีบันไดลงไป บันไดอยู่ตรงไหน นี่ ตรงนี้เราก็ให้อาหารปลาได้ เดี๋ยวนะ เปิดปลาก่อนให้ ซื้ออาหารปลาดุกมา อ่ะ หวานทีละนิดนะลูกนะ เอามา หวานลงสิ โอ้ มาเร็ว มาเร็ว
เดี๋ยวเรา
เขาก็มา เขาก็มาค่ะ มีไหม มีไหม มีปลาไหม เห็นไหม เห็นตัวใหญ่ไหม เห็น ลมแรงมาก อากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบายเลย ทุกคนมาให้อาหารปลากันค่ะ ปลายังมาไม่หมดนะคะ
มีปลาทอง
มีปลาทองด้วยนะคะ เนี่ย
ถ้าใครยังไม่เห็นก็ย้อนกลับได้
ค่ะ ย้อนกลับได้ค่ะ
ไม่เห็นมาข้างหลัง
นู่นปลาสีทอง เอาไปให้ตรงไหนอีกนะ เอาไปให้อีกไหม อยู่ฝั่งไหน
ตัวใหญ่เกิน
บ่อใหญ่เกิน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ก็ให้ได้นะคะ ตรง ข้างหน้านี่นะคะ
นาดิน้ำ
นี่ให้ตรงนี้ดีกว่า
ใช่
นี่เอานั่งนั่งนั่งเดี๋ยวมันจะตก นั่ง
เดี๋ยวตก
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ นั่งอย่างนี้ พาเด็กชายสกายมา
โอ้โห เดี๋ยว ผมก็อยู่อีกช่องหนึ่งครับ ชื่อช่องสกายครับ
ครับ ติดตามได้นะคะ ช่องสกาย
สกาย 1.665.9 ครับ
นี่มีปลาสีทองด้วย นี่มีปลาสีทองด้วย กินเร็ว
ถ้ามีปลาเงินโอ้ย ปลาดุกอะ
มากินเร็ว ให้อาหารปลาก่อนเด้อทุกคน อันนี้เป็นวัด เอ้ย อันนี้เป็นเจดีย์บัวนะคะ เจดีย์มหาบัว มงคลบัว อ๋อ เจดีย์มหามงคลบัวนะคะ ตั้งอยู่ที่ บ้านบัวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคน
ลอง
นั่งดีๆตูดติดพื้น ปลาดุก
มี
ดูมือแม่ <laughs>
ผมมีปลาดุกตัวใหญ่ด้วย
มีปลาดุกตัวใหญ่นะ ปลาอะไรตัวใหญ่ๆ อย่าลงไป มันลื่นลงไปเห็นไหม ปลาสีทองทำไมไม่มาสักที ปลาสีทองทำไมไม่มาสักทีคะ
ตอน
ปลาสีทองทำไมไม่มาสักทีคะ วันนี้มันเป็นวันที่1นะคะ1เดือนธันวา2500อะไร67 ใช่ไหม2567นะคะ
7
เรามาทำบุญให้อาหารปลากันที่มหามงคลเจดีย์บัวนะคะ
สงสารตัวใหญ่จัง
ปลาตัวใหญ่นะคะ ปลาตัวใหญ่เด้อทุกคน ตัวใหญ่จังเลย เขาไม่ได้เอาอาหารปลามาขายใช่ไหม เราก็เตรียมมาให้เลย เยอะมากๆสกายให้เยอะ สกาย ให้เยอะ เดี๋ยวเทเลยไหม เทเลยไหม โอเคนะ 1 2 3ไหน ไหน ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างบนกันนะคะทุกคน
โห
ไป มีถังขยะไหมนี่ ฝากหน่อยสิ ใส่ในกระเป๋าหนูนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้ง ไป เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน ขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อนนะกาย บรรยากาศ ชึบ ไป ไปเลย ไปเลย มาเร็ว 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 แล้วเขาเขียนว่าอะไร เขียนว่าอะไร
กรุณาถอดเกียบด้วย
<laughs> กรุณาถอดรองเท้า ถอดรองเท้า ไป เดินไปเลย ฮ่า ไป รอด้วย พอมาถึงตรงนี้แล้วเย็นมากค่ะ
คู่หูเสียว
พอมาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะแพนให้ดูนะคะทุกคน เย็นสุดๆ ข้างบนเย็นสบาย ลมแรงมากค่ะ
ใครที่ ไม่กล้าดู ก็ออก คลิปนี้เลยครับ
<laughs> บรรยากาศนะคะ บนเจดีย์นะคะ สวยงามมากๆ
ว้าว
ไปค่ะ ไปข้างในกันนะคะ ไปไหว้พระนะคะ เข้ามาประตูด้านในจะมี ชั้นแรกก็คือ ให้เราไปสักการะ ชึบ เข้ามาแล้ว ให้เราไปสักการะด้านในเลยค่ะ
ใช่รูปปั้นไหม
ใช่ครับ
เหมือนจัง
เดี๋ยวนะ นี่ รอบนะคะ ก็จะมี
สามารถมาเที่ยวได้นะครับ
ใช่
เลือกเสือ
จะมีตู้ นิธินะคะ ที่ฝากขุมทรัพย์น้ำใจท่านผู้ฉลาด ชอบบำเพ็ญบุญกุศลตามโอกาส ไม่มีเจตนาตั้งตู้ขึ้นเพื่อการ เรี่ยไรใดๆนะคะ เดี๋ยวให้สกายหยอด สกายมาหยอดค่ะ
เนี่ย อด
อย่าไปหมุนสิลูก เป็นรหัส หยอดเลย อธิษฐานได้ยัง
พอละ นี่เลย
ให้ผมเฉลียวฉลาดครับ
จริง
มีสติปัญญาครับ มาฝั่งนี้ลูก มาไหว้พระนะคะ
เหมือนคนเลย
ห้ามขึ้นนะครับ อ้าว <laughs> กาย ทำไมมันเข้าไปในคลิปแม่ละ ไหว้พระ โอ้หลมหลมหลม ไหว้พระก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ ขอให้ลูก และเด็กชายจักรีมงคลศรี เด็กหญิงจามจุรีเด็กหญิงจามจุรีสุมาลุ ขอให้มีความสุขมีบารมีสูงๆยิ่งขึ้นไปนะคะขอ หลวงพ่อองค์หลวงพ่อหลวงปู่จงดลบันดาลให้ลูกมีสติปัญญา มีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนนะคะขอ ให้และขอให้องค์ปู่มีบารมีสูงๆขึ้นไปนะคะ ไป
ปิดตก
พอสักการะบูชาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ไปต่อข้างบนนะคะ ไปฝั่งไหนมีบันไดอยู่ฝั่งนี้ มีบันไดอยู่ฝั่งนี้ครับ
แล้วหนูเอง
ไปดูวิวฝั่งนู้นไหม มี
มาดูกันว่าจะเป็นไง
อยู่
มีแต่ป่าเลย
ออกไปเลย ชึบ วิวฝั่งนี้ก็ ลูกชายนำหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังกุฏินะคะ นี่ นะคะเป็นกุฏินะคะ นี่ ชื่อ ไปด้านบนนะคะ
ได้มันเป็นยังไง
มันจะมีบันไดอยู่ฝั่งนู้น
กลัว กลัว
กลัวอะไร
มันสูงมาก
แกไม่เคยขึ้นเหรอ ไม่สูงหรอกลูก
ไหน
นี่ไง จะมีบันได นี่
โอ้ยไง
ขึ้นไปเลย
ทางขึ้นไปทาง
นี่ทางขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคน ยอดเจดีย์นะคะ ไปก่อนเลยครับ เย็นมาก ข้างบนเย็นมากเลย ไม่ต้องวิ่งครับ
เดี๋ยวก็ตกตาย
ถึงแล้วจ้า
เจอคนเขาขัง
นี่คือข้างบนนะคะ ลมเย็นมาก ไหว้พระครับ
กลัว
เย็นไหม ไปฝากผมซับแล้ว ไป อธิษฐานให้ สกาย มีความเฉลียวฉลาดนะครับ สกายไปหยอดตู้แล้วนะคะทุกคน สาธุยัง นี่ก็คือองค์พระประธานนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็น หลวงปู่มั่นนะคะ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นนะคะ
คน บอกมา ชมวิวกัน
ครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้
เดิน ชมวิว
ทางทิศนี้ก็จะเป็นหลวงปู่เสานะคะ สาธุ เดี๋ยวแม่จะมาไหว้อีกรอบหนึ่ง ด้านนี้เป็นหลวงตามหาบัวนะคะ รูปเหมือนนะคะ หลวงตามหาบัวนะคะ ทิศที่สี่นะคะ ทิศที่สี่ก็จะเป็นหลวงปู่ล่านะคะ
เหมือนคน
คือรูปเหมือนหลวงปู่ล่านะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนอกนะคะทุกคน ไปดูวิวด้านนอกกันนะคะ
เพลงมา
ตอนที่มาตอนช่วงมีข้าวนะคะ จะเขียวหมดเลยนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวออกหมดแล้ว
เสียว
เกี่ยวข้าวออกหมดแล้ว
มี
ก็จะประมาณนี้นะคะ เสียวทำไมเรารู้ มันไม่ได้สูงเลย ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พาทุกคนมา ทำบุญที่เจดีย์มหาบัวนะคะ มงคลบัวนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กด Subscribe ให้เกษตรบ้านนา Channel ด้วยนะคะ
แล้วก็สกาย
คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็